อุ้งอยู่ในตาพี่น้องเอ๋ย
ว่าไอ้ขอลูกนะ ว่าลาก่อน
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องพราวเดือน ดีมาก ขึ้นแล้ว ครับ บ่คิดว่าลูกสาวสิเฮ็ดได้ ในที่สุด น้องพราวก็ทำได้ วันนี้ได้แค่นี้ วันต่อไป สุดยอด ไม่ใช่เชิญจะมานี่ มาทำไมล่ะ อ่านลงมาพี่ลง สุดยอดสุดยอด เก่งมาก ดีมากลูก สู้ๆกันลูก พ่อบอกแล้ว ลูกทำได้ ขอบคุณมาก รุ่นครับ รุ่นลูก ลูกจะทำได้ไหม
เขาเขาใหม่มากไง
ครับ
เขาโกหกต้องเขาทำได้
ใหม่มาก ไม่เคยเล่นบทนี้เลย คืนนี้เป็นคืนแรกที่เล่นมาถึงฉากนี้พยายามที่ จะทำให้ลูกถึงฉากนี้ให้ได้ เพื่อเข้าสู่งานเจ้าภาพ ขอบคุณทุกกำลังใจ ดีใจหลาย ขอบคุณกำลังใจครับ อ่ะ ศิลปินครับเรียนเชิญหน้าเวทีทุกท่านเลย มือเดียวซ้ำดีก่อน